แบรนด์นงแบรนด์เนมแบบจริงจังนี่ Christian Dior หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท กระเป๋ารองเท้า เครื่องประดับ แว่นตา
ไฟแช็ก
เครื่องครัว กล้องฟิล์ม คือมีเยอะมากๆ สวัสดีค่ะทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่อง zommarie นะคะ และเราก็ห่างหายจากการช้อปปิ้งของมือสองหรือแนะนำร้านมือสองเนี่ยมันนานมากด้วยสถานการณ์ต่างๆ เช่นโควิดเอ่ยอะไรเอ่ยทำให้เราไม่ได้ไปตามล่าตระเวนว่าแบบที่ไหนมีร้านน่าสนใจบ้างจนกระทั่งเรามาเจอร้านนี้นะคะ นี่คือร้าน Used Shop นะคะ อยู่ในห้าง ฟอร์จูน ร้านเขาอยู่ชั้นสี่ ก็ได้ยินมาว่าเขามีของมือสองขาย แล้วก็มีแบบแบรนด์นงแบรนด์เนมแบบจริงจังอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะมาลองดู แล้วก็มาลองดูว่าตัวเองจะเสียเงินไปกับอะไร เท่าไหร่ ราคา rate ราคาที่นี่เป็นยังไงนะคะ จริงๆก็คือเดินมาก็คือเจอของเรียงรายก็คือบรรดากระเป๋าต่างๆนะคะ กระเป๋าเดินทาง ซึ่งราคาจะว่าถูกไหมอาจจะไม่แบบถูกเวอร์ แต่ก็คือถูกกว่าซื้อมือหนึ่งอะแล้วแต่ขนาดแล้วแต่ไซส์ถ้าอย่างอย่างเงี้ยไซส์ใหญ่มากเลยนะ พันแปดร้อยเองอะอันเนี้ยน่าจะยี่ห้อดีๆหน่อยมั้งเพราะว่าอย่างเงี้ยก็คือ สี่พันเก้าร้อย แต่เราไม่แน่ใจนะว่ายี่ห้ออะไรแต่ว่ามันดูสภาพดูดี พันเก้าร้อยเองอันใหญ่เบ้อเลย มีโรเล็กซ์นะจ๊ะเธอมีหลากหลายยี่ห้อเลยนะคะ ไปเข้าข้างในกันดีกว่าเราเข้ามาข้างในแล้วค่ะทุกคนมีโมเดลของเล่นด้วยนะแต่ว่ามาจากเรื่องอะไรเราไม่แน่ใจนะคะ เครื่องประดับที่หนีบเนคไทใดๆมีแบบ Christian Dior นี่ Christian Dior หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ถูกจัง ถูกมากเลย แล้วก็สภาพก็คือดูดีด้วยอ่ะ มีเลนส์กล้องด้วยค่ะทุกคน แล้วก็มีกล้องฟิล์มด้วย มีเครื่องดนตรีมากมายหลายชนิดจากการที่เราลองเดินดูรอบร้านนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าร้านนี้ก็คือของเยอะมา
เคยดูดิ ของแน่นตู้อะ
ก แน่นแล้วก็ทุกหมวดหมู่มีหมดเลย กระเป๋า รองเท้า เครื่องประดับ แว่นตา ไฟแช็ก เครื่องครัว กล้องฟิล์ม คือ คือมีเยอะมากๆ แบบของแต่งบ้านอะไรเงี้ย ก็มี แม้กระทั่งแบบไปยาสูบอะไรเงี้ย นี่ใช่ที่บดเมล็ดปะ
ใช่ใช่ ใช่ไหมวะ
นี่ดูวินเทจมากเลยอะ แบบดูไม่ได้แบบจะเอาไปใช้แต่เหมือนเหมาะแก่การเอาไปตั้งโชว์ที่บ้านอะ
อืม
สวยอะอันเนี้ย แล้วแบบใส่ก็ดูน่ารัก หนึ่งพันสามร้อยหกสิบบาท หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาท ถ้าอย่างนี้ราคาอย่างนี้ถือว่าแพงหรือถูก เออ ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยเพราะที่บ้านก็ไม่มี
ไม่รู้
แต่จริงใจอะแอบ แอบ แอบสนใจเอ่อน้องที่บดเมล็ดกาแฟอะ
เฮ้ยมีตรงนี้ด้วยนี่
ไหน แต่อยากรู้ว่ามันใช้ได้จริงไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าไม่เคยใช้ไง ไม่เคยมี แต่ว่า
ลองดิ
หลังๆอะเวลาสวัสดีปีใหม่ หมายถึงว่าคนมาสวัสดีปีใหม่เราอะ มักจะเขาเลยมักจะชอบมีเมล็ดกาแฟมาให้
อ๋อเอามาให้เป็นถุงเลย
แบบตามแบรนด์ต่างๆ ส่งมาให้เป็นถุง แล้วพอแกะเข้ามาปุ๊บ มาเป็นเม็ดเลยจ้า ไม่ได้เป็นผงนะ มาเป็นเม็ดเลยอย่างเงี้ย
แล้วก็ แล้วก็คือไม่มีเครื่อง
ใช่ ไม่มีเครื่อง ก็คือยกให้คนอื่นไปเยอะ แต่คือบางอันน่ะมันหอมมาก ก็เลยเหมือนยังเก็บไว้อยู่ ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือเราควรจะมีที่
หรือเราจะเข้าร่วม
บด
เข้าร่วม
เข้าร่วมลัทธิ
ลัทธิกาแฟ
ลัทธิกาแฟดริปอะไรเงี้ย หรือจะควรโดนสักที เป็นหมวดหมู่ที่ไม่เคยคิดว่าอยู่ดีตัวเองจะมาดูในร้านมือสองเหมือนกันนะ ที่บดกาแฟเนี่ยเขาบอกว่าเป็นของคาริต้า
เป็น
ซึ่งจริงเราไม่รู้จักยี่ห้อหรอก อย่างที่บอกว่ายังไม่ได้เข้าวงการแบบเต็มตัว ซึ่งอันนี้ก็คือบดได้จริงๆ
หาอยู่
ใส่เมล็ดกาแฟแล้วก็บด อยากดูเครื่องตรงนู้นเลยอะค่ะมันมีสีใสกับสีไม้ข้างๆกัน
ครับสักครู่นะครับ
รู้สึกว่ามองแล้วมันถูกตาต้องใจ เลยอยากลอง มันรู้สึกว่าพอเห็นแล้วมัน เอ๊ะ นิดนึงอะ
แต่อันนี้เท่นะ
อันเนี้ยดู modern
ใช่ดู modern แบบแบบวินเทจ modern
ใช่ ชอบ พันสามหกสิบ
มียี่ห้อป่ะ
เขียนว่า coffee เฉยๆ ความละเอียดอะไรเราปรับไม่ได้เนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้ไปเลยป่ะ หรือว่าเราสามารถ
เราสามารถหมุนปรับได้ครับผม
อ๋อนี่ไง ขึ้นลงมันก็จะ รูมันก็จะไม่เท่ากัน
ต้องมีเครื่องทำกาแฟอื่นๆด้วย
ใช่ มันก็ต้องมีกาน้ำ ต้องมีตาชั่ง เครื่องวัดอุณหภูมิ แล้วมันก็จะบานปลายค่ะทุกคน แต่นี่ก็นิ่มนะ นี่ก็ไม่มีเสียงอะ เจ้าน้องคนนี้ <gasps> เสียงอันนี้ก็คือเพราะมากเลยอะ เขาขายเก่งอะนะ เขาเริ่มแล้วนะ เขาบอกว่าบดแล้วก็ต้องอันนี้นะครับเงี้ย
ครับผม
นี่คืออะไรนะคะเป็นตัวแบบ
อันนี้เป็นเป็นกาชงครับผม
อันนี้เป็นโมก้า
ยังไงอะ คือเอาน้ำไว้ข้างล่าง
ครับ
พอน้ำเดือดมันก็จะขึ้นมา คือเมล็ดกาแฟอยู่ตรงนี้เหรอคะ
อยู่ด้าน
ข้างล่าง
หรือว่าอยู่ข้างล่างอ๋อ
ล่างครับผมด้านล่างครับ
มันก็จะต้มไปด้วยกัน
ใช่ครับ
มันก็จะพุชออกมา
ใช่ครับ
อ๋อ ถ้าเรามี
นี่เตาไฟฟ้า
ถ้าเรามีเตาไฟฟ้าก็สามารถวางไว้ได้เลยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สองพันสี่ร้อยห้าสิบ อย่างงี้มือหนึ่งจริงๆมันราคาเท่าไหร่คะ
เอ่อ เจ็ดแปดพัน แตะเกือบหมื่นอะ
<gasps>
อันนี้เป็นของอิตาลีครับผม
โอ้ my god อันนี้คือแบรนด์อิตาลี
นี่แบรนด์อะไร
จากที่รู้สึกว่าสงสัยวันนี้ไม่ได้อะไรมั้ง เพราะไม่รู้จะโฟกัสอะไรเลย โฟกัสเท่านั้นแหละ ไม่ได้ไปตรงอื่นเลย อยู่ที่นี่เลย แต่มันน่ารักมากเลยอะ คนดูชอบอันไหนคะ แต่ส่วนตัวเรา คือเราชอบความคลาสสิกของอันนี้และเสียงของมันนะ แล้วกันนะ เนี่ยเสียง มันแบบคลาสสิกมาก แต่ว่าถ้าอันนี้ก็จะไม่มีเสียง มันก็จะแบบ อาจจะมีเสียงตอนที่บดอะแหละ
แต่ดู
แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือเรารู้สึกว่าด้วยความที่อันนี้มันเป็นไม้ใช่ไหม พอเมล็ดกาแฟมันตกลงมา เราก็รู้สึกว่ามันทำความสะอาดยากนิดนึง
อ๋อ
เออ แต่ในขณะเดียวกันที่อันเนี้ยพอมันเป็นแบบ แบบความเป็นแบบพลาสติกอะ ทำความสะอาดง่าย ก็เลยกำลังชั่งใจอยู่ อันนี้เหรอ วันนี้ก็น่ารัก แต่อันนี้ก็ไม่มีเสียงเลยนิ่ม อันนี้คือใช้คำว่าสวยเลย ไม่เน้นยี่ห้อแต่ว่าสวย
ไม่
คุณคิดว่าส้มมารีจะโดนอันไหนคะ คอมเมนต์มาข้างล่าง ราคาไม่ต่างกันมาก พันสามหกสิบ พันหกห้าสิบ แล้วก็อันนี้พันห้าหกสิบ นี่ถูกสุด แต่ใจก็ชอบอันนี้นะ เพราะรู้สึกว่ามันสวยอะ หมายถึงว่าครัวเราอะมัน modern อะ แล้วถ้าเอาอันนี้ไปวางอะ มันอาจจะผิดแปลกไปนิดนึงอะ งั้นเอาอันนี้ละกัน ตัดสินใจละ <laughs> เร็วมาก มันดูแบบ มันดู มันดู modern มันดูสวยอะ มาดูแว่นตาบ้าง ก็เห็นทรงหนึ่งมันดูน่ารักดีแต่ยังไม่เคยลองก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเราใส่อะมันจะมันจะเป็นยังไง อยากจะเป็นคนเก๋ๆ อยากลองอันเล็กๆบ้าง แล้วก็แบบว่าไม่ดำเกินหมายถึงว่า
ใช่เป็นสีชามันคือชา
อืม กำลังดูน่ารักอะ
เท่าไหร่เนี่ย
แต่มันหกเก้าสิบเขาบอกว่าที่นี่ของแท้หมดค่ะเปิดร้านมา
ใช่ครับผม ครับ
ยี่สิบแปด ปี เขาบอกการันตีความแท้ เขาดูมาให้แล้วว่ามันแท้นะคะอุ้ยแต่นี้น่ารักว่ะ เข้ากับโครงหน้าด้วยอะคิดว่าน่าจะโดนอยู่นะ น่ารักมากเลยอะพรุ่งนี้ไปร้องเพลงที่เชียงรายด้วยอะก็แบบเชียงรายบางทีก็ถึงจะหนาวแต่ก็
อ่า
แดดเนาะ
แดดแรงอะไรเงี้ย
เนี่ย
อันนี้มีกล่องครับผม
พอจะซื้อของอะ
เขามีกล่องด้วย
คำพูดเริ่มมาแล้วเอ้ยเดี๋ยวเชียงรายมันจะมีแดด
เขาเรียกว่าหาเหตุผลสนับสนุน
เออ
support ความต้องการของตัวเอง เออ โอ้กล่องคือแบบว่าโหคือแบบลอกไปหมดแล้วอะเฮ้ยแต่มันน่ารักมากนะ
โอ้
เอาค่ะ พอแล้วล่ะ เราต้องพอก่อน เพราะนี่คือ ห้าพัน บาทแล้วนะคะ เรียกว่าอุ้ยสมัยก่อนต้องมีอันนี้เว้ยเขาเรียกว่า talking dict
ไหน
นี่
เออ
talking dict เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
จริง
เดี๋ยวนี้มือถือมันทำได้หมดแล้วไง
โหเมื่อก่อนตอนไปโรงเรียนอิจฉาเพื่อนมาก
จริง
โอ้โหค่าภาษาอังกฤษอะ
ขอแม่ซื้อกว่าจะได้อ่ะ คืออยากได้เพื่อการศึกษาแม่ยังต้องคิดแล้วคิดอีก เพราะว่ามันก็ยุคนั้นพอมันใหม่ๆ มันก็แพงเนาะสามสี่พันอ่ะหวีเห็นแล้วนึกถึงอดีตเลยอ่ะ
แย่ว่ะ
คือจำไม่ได้แล้วว่ามันเคยมีสิ่งนี้มาก่อนจนกระทั่งมาเห็นอีกรอบหนึ่งอะว่า
ใช่
Talking Dict เด็กๆ ยุคนี้รู้จักสิ่งนี้ไหมคะ ก่อนจะมี Talking Dict เราจะต้องเปิด Dictionary ที่เป็นหนังสือ
โอ้โห แล้วเวลาวันไหนที่มีเรียนภาษาอังกฤษอะ
อืม
อันขนาดเนี้ย
ใช่ อันขนาดเนี้ยหนาอย่างเงี้ย แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าก็หนา แล้วก็โอ้โหกว่าจะหา
หนาจริง
แล้วตัวหนังสือก็จะเล็กๆเล็กๆเล็กๆอะไรเงี้ย สมัยที่มี Talking Dict อะรู้สึกว่าไฮเทคมาก แบบอยากรู้คำไหนก็คือพิมพ์ตามนั้นได้เลย แล้วแบบความหมายก็ออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
มีเสียง
อันนี้คือ แลนนิสเตอร์แน่นอนเพราะเป็นสิงโต
เออเนี่ยเอาไปอยู่ในห้องนั้นไง
วีคืออย่างงี้ เราเพิ่งดูเพิ่งดู
คือเพิ่งดู
Game of Thrones จบแล้ว ตอนนี้คือดูจนจบเลย รวดเดียว แปด ซีซั่น ถ้าเราดู real time อะเราว่าเราจะเป็นติ่งได้ เช่น สนุกแล้วมันพอมันจบซีซั่นเราต้องรออีกเกือบปีเพื่อจะดูอีกซีซั่นหนึ่งอะมันจะมีอารมณ์ของการรอคาดหวังอะไรเงี้ย แต่พอเราดูแบบรวดอะมันสนุกก็จริงแต่มันไม่ได้มีระยะเวลาที่มันเติบโตหมายถึงตัวเราไม่ได้โตขึ้นมากับมันอะนึกออกปะมันก็เลยไม่ได้อินขนาดนั้น แต่ถามว่าสนุกไหมสนุก แล้วก็ถามว่าอยากอ่านหนังสือไหมอยากอ่านหนังสือมาก ใครเคยอ่านหนังสือเรื่อง Game of Thrones ที่เป็นหนังสือแปลภาษาไทยอะฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าแบบอ่านแล้วเป็นยังไงสนุกไหมเทียบกับซีรีส์อะไรเงี้ย เพราะว่าอยากจะหามาอ่านเหมือนกัน แต่ก็คือได้ข่าวว่าเขายังเขียนไม่จบเลย
เพจเงินเอ้ยเป็นเพจทองครับ
เอาแล้
ตายแล
ว้ตากล้องก็มาอืมอยากเปลี่ยนแว่นพอดี
ว
เฮ้ยได้ว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเข้า
เฮ้ยฟุก ได้เฮ้ยมันไม่แก่มันดู
อ๋อขอบบาง
ไม่แก่
มันดูเท
เหรอ
เออมัน่ดู
เอาละ
ตัวนี้แปดพันแปดครับผม
แปดพันแปด
แล้วก็ยังไม่รวมเลนส์ที่จะต้องไปตัดเป็นแว่นสายตาด้วยนะ
ยังไม่รวมเลนนี่
เฮ้ยแต่มันคือเบอร์เบอรี่นะ
กรอบจะเป็นเพจทองครับผมสิบสองเค
เวลาถอดหลับตาเลย
สิบสองเค
ทอง สิบสอง เค นะฟุก
ถ้าวันไหนแบบไม่มีตังค์กินข้าวก็ไปอ่ะ
ขาย
ขายเออ
ขายคืน
สนับสนุน
เย่สนับสนุนเรื่องการเงิน
<laughs> ไปก่อนละบายสรุปก็คือทางเรานั้นโดนไปสองรายการนะคะรายการที่หนึ่งก็คือเครื่องบดกาแฟเอออันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นคิดว่าเดี๋ยวต่อไปต้องมีใครมีอะไรแนะนำมีลิงก์อะไรแนะนำเกี่ยวกับกาแฟคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะคะก็อีกรายการหนึ่งก็คือแว่นตาพอดีพรุ่งนี้จะไปเชียงรายพอมันขึ้นทางเหนือที่สูงมันก็จะแดดแรงก็เลยคิดว่าเออคือซื้อแว่นตากันแดดที่เอ้ยไม่ได้ดำจนเกินไปเป็นสีชาๆโดนไปนะคะสองรายการก็ประมาณ
เออ
ห้าพันสี่ร้อยสามบาทห้าสิบสตางค์นะคะประมาณนี้ก็คือร้านนี้มีของเยอะมากฉันเพิ่งเหลือบตาไปมองฉันเห็นว่าที่นี่มีขายอะไรอีกหนึ่งอย่างเว้ยกล้องจุลทรรศน์ <laughs> ใครที่คิดอะไรไม่ออกอยากจะมา
ใช่
หาอะไรดูเล่นๆเหมือนเราที่จริงๆมาแบบไม่มีจุดหมายว่าอยากจะได้อะไรแต่อยู่ดีมันก็ได้เฉยอะไรเงี้ยคือเสน่ห์ของร้านมือสองนะเพราะว่าการที่เรามาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจหาอะไรอะ
นี่อาจจะ
แต่พอมาแล้วมันดันถูกตาต้องใจเราพอดีเราจะเจอเนื้อคู่ของเราเนี่ยตามร้านมือสองแบบนี้แหละค่ะเพราะฉะนั้นก็ใครอยากจะมาเราได้บอกพิกัดไว้แล้วนะคะอยู่ที่ ฟอร์จูน ชั้นสี่นะคะชื่อร้านว่า Use Shop นะคะก็มากันได้นะคะก็ ส่วนเรื่องของราคงราคาอันนี้ก็คือแล้วแต่ตามสะดวกของแต่ละคนเนาะแต่ว่าอย่างที่นี่เขาก็บอกว่าของแท้ทุกอย่างนะคะไม่มีของปลอมนะคะ ประมาณนี้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe คราวหน้าอยากจะดูอะไรอีกคอมเมนต์มาแนะนำกันได้เลยนะคะส่วนเรื่องกาแฟฝากทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยก็จะ <laughs> ขอบพระคุณมากนะคะเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะทุกคนขอตัวไปโอนตังจ่ายตังก่อนนะคะสวัสดีค่ะ